มีพลอย เยอะ ตัดต้นไม้ไม่ได้นะ วันนี้เป็นเช้าวันที่10ของมีพลอยละ เริ่มจะชินกับพี่ๆแล้วนะคะ แล้วก็มีพลอยเพิ่งไปรับวัคซีนเข็มที่2มา เมื่อวานนะคะ ก็เหลืออีกเข็มหนึ่ง กินข้าวแล้ว กินข้าวทุกวันตอนเช้า 7:30 อีกเข็มหนึ่งก็3เข็มที่3นะ เข็มที่3ก็ก่อน3เดือน ก็คือหมาก่อน3เดือนเนี่ย ก็จะต้องได้วัคซีนครบ3เข็มแล้ว ถึงจะพาออกนอกบ้านได้ ก็จะปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยเรื่อง โรคลำไส้อักเสบ แต่เนี่ย ซนมาก ออกมา นี่นะคอยฟัง ไวไวบางแก้วมันทันกันนะ ทันกัน มีนา เดี๋ยวจะตีนะมีนานะ แอบกัดน้องนะ ฮะ เข้าบ้านเลยมีพลอยน่ะหนี หนีหนี เข้าบ้านเลย มีพลอยเข้าบ้านเลยก็ไม่อยากจะเข้าด้วยนะ อย่าออกมาเล่นกับพี่ๆ เข้าบ้าน เข้าบ้านไปลูก เออ พอหยุดมีนะไม่ต้องเข้า